จะได้ซ้อนสะท้อนเข้ามา ก็ได้
เสร็จแล้วถวายพานดอกไม้หลวงปู่นะครับ สัตโต สัมปันโน พร้อมกันสาธุสาที่ได้มากราบขอพรในวันนี้จง
ขอเจริญพร ญาติโยมทุกๆท่าน วัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้ ร่วมกับคณะกรรมการศิษยานุศิษย์ หลวงปู่สวงกำหนดจัดทำบุญ ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีวันละสังขารหลวงปู่สวง ในระหว่างวันที่ห้าถึงวันที่เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็โดยจัดให้มีการ ทำบุญ ทอดผ้าป่าบูชาคุณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กอง กองละ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาท หรือตามกำลังศรัทธา โดย ผ่านทางออนไลน์ โอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร แล้วก็ใน โอกาสทำบุญครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีวันละสังขารหลวงปู่สวงนี้ จึงขอประกาศบอกพี่น้องญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน ได้ร่วมกัน ทำบุญตามอัตภาพ ส่วนท่านที่มาได้ก็ขอเจริญพร ส่วนที่มาไม่ได้ก็ ทำบุญทางออนไลน์ก็เป็นการบูชาคุณท่านเหมือนกัน ในโอกาสนี้ก็ขอ อำนวยพรให้ พี่น้องญาติโยมและคณะศิษยานุศิษย์ หลวงปู่สวงทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขภระ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอความคิดความปรารถนา จงเป็นผลสำเร็จ แล้วก็ขอให้อำนาจคุณศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวง จงปกปักรักษาคุ้มครองป้องภัยกำจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอย่าได้มาพ้องพาน โรคร้ายโควิด สิบเก้า ก็ขอให้หายไป ให้พี่น้องประชาชน มีสุขภาพที่ดีแล้วกลับมามีชีวิต ดำเนินตามปกติเหมือนที่ผ่านมาทุกๆท่านทุกๆคน เทอญ